อัปเดตตะไคร้ปักชำในน้ำยังไม่ถึงสองอาทิตย์ ฮากออก อันอันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันอยู่ที่เขาตัดตอนตัดไอ้เอียงก็ตัดโคนมันออกไหม ถ้าตัดโคนแบบว่า ให้มันเหลือ ให้มันเหลือโคนแน่นิดหน่อยจังสินะ มันก็สิออกฮากเร็วนี่ค่ะ แต่ว่าที่ปลูกมาติดคือกัน ถ้าชำน้ำแบบนี้เนาะติดร้อยเปอร์เซ็นต์ปลูกไว้ พอพอมันเต็มกระถาง พอมันเต็มกระถางกะ เก็บเข้าตู้เข้าช่องฟิตจังสินะ ได้กินเป็นปี เป็นนักสั่นพี่น้องคะอยู่ต่างแดน บัตรที่นี่ <laughs> มีแนวมาอวด คนไม่มีพื้นที่ เมื่อวานไปช็อปที่ห้างที่ที่ห้างบันนิ่ง อันนี้ขนาดกว้าง สิบหก นิ้ว สูง สิบสาม นิ้ว แบบปลูกปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ใหญ่ได้ใหญ่แบบ คือจังต้นเอียงก่อนมะกรูดเออพี่น้องโอ้ยสิเว้าหยังก็คิดลืม <laughs> ลืมเร็วๆปลูกต้นมะกรูดได้ ปลูกต้นไม้ที่เฮาแบบว่าให้มันความสูงได้หนึ่งเมตรนั่นสินะได้เลยกระถางใหญ่แบบนี้ วันนั้นวันนั้นไปช็อปแสดงว่าของหมดแล้วเขายังไม่ได้เติมของฮ่าว่าสันบ่มีเลยไปได้ของแพงสิบหกหรือสิบเก้าเหรียญอันนี้แค่แปดเหรียญแปดสองสิบหกกับประมาณร้อยแปดสิบบาท อันนั้นสามร้อยกว่าบาท ที่ซื้อมาเที่ยวที่แล้วสามกระถางก็เลยว่าป๊าดบ่อึดบ่อยากแสดงว่าวันนั้นมันหมดของหมด ทีนี้ก็ได้เม็ดผักมา อันนี้ผักปัง ผักปังบ้านเราเลยนะคะ ผักปังผักเอเชียเขาว่า อันนี้ก็อันบะเขือบะเขือม่วงบะเขือม่วงแบบอืมแบบบ่แม่นหน่วยใหญ่คือม่วงแท้คือม่วงใหญ่ๆไหมคะคนคนละอัน อันนี้นะไม่มีขายในห้าง ในห้างจะมีขายแบบม่วงออกดำไหมคะหน่วยใหญ่ๆไหมกินแล้วมันหวานโพดอันนั้นมันหน่วยใหญ่โพด <laughs> ส่วนมะเขือเปราะปลูกเที่ยวที่แล้ว ติดอยู่ต้นเดียวหัวก็สิขึ้น แต่ว่าไม่ใช่เมล็ดพันธุ์เขาไม่ดี แต่ว่าฉันน่ะใส่ปุ๋ยหลายโพด มันเลยเปื่อยคิดว่านะคะ กับหอยทากกิน แต่ว่าเมื่อวานไปช็อปได้ได้แนวมากำจัดมันแล้วหอยทาก <laughs> โรยแล้ว เดี๋ยวสิอัปเดต พี่น้องคะอยู่ต่างแดน ได้ปลูก มีพื้นที่ปลูกผัก กินเอง เป็นความสุขอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่บ่แม่นแค่ได้กินไหมคะ มันเป็นความสุขแบบว่าเออยามมื้อเช้ามื้อแลงไปเบิ่งเขาเออเขาเจริญเติบโตเขา ใหญ่ฮอดไสแล้วจั่งซี้นะแมงกินบ่จั่งซี้ไหมคะ เป็นจั่งซั้นอีหลีส่วน อันอ่าตะไคร้นี่เนาะ แรกๆเลยที่ได้ที่ได้มาปลูกก็คือ ไปร้านเอเชีย เขาก็จะมีขายสามต้นสามต้นจักจักเหรียญนี่แหละสี่ห้าเหรียญนี่แหละ มันก็ถูกต้นละเหรียญเนาะค่ะต้นละยี่สิบสองยี่สิบสามบาทจังซี่นะ ทีนี้ก็เลยเหลือไว้หัวหนึ่ง แช่น้ำไว้มันออกฮากก็ไปปลูก หลังจากนั้นก็ไม่ได้ซื้ออีกเลย ตะไคร้ แต่ว่าอยู่ร้านอยู่อยู่ห้างบันนิ่งมีขายเมล็ดพันธุ์ตะไคร้ พี่น้องมีขายเมื่อสุแนวอยู่ที่ว่าเฮาเฮารู้แหล่งบ่ คือถ้าถ้าเมล็ดผักพืชผักเขามีขายเราก็สามารถปลูกได้ แต่ บางอย่างเขาห้ามปลูก แต่ละรัฐทั้งสี่กะก็บ่คือกันเห็นในกลุ่มหนึ่งที่เขาโพสต์เตือนกันก็คือ อิหยังก็ชะอม ชะอมห้ามปลูกในรัฐนิวเซาท์เวลส์ก็บ่รู้ว่าแม่นบ่แต่ว่าเขาโพสต์เตือนกันนะว่าห้ามปลูก <laughs> ก็เลยคือ เอ่อจังผลไม้จังซี้พี่น้อง เขาห้ามนำผลไม้ ข้ามรัฐ ก็คือ จะว่ารัฐนิวเซาท์เวลส์เนี่ยเดี๋ยวสิหาข้อมูลมาเพิ่มเรื่องนี้นะคะ ซึ่งซึ่งเป็นเรื่องจริงนะคะสมมติว่าเราจะเดินทางไปรัฐควีนแลนด์เขาห้ามนำผลไม้ผักผลไม้เนี่ย จากรัฐนิวเซาท์เวลส์เนี่ยไปรัฐไปรัฐควีนแลนด์สิไหมเขาห้ามนำนำอ่าเขาสิเดินทางด้วยรถไฟรถอีหยังหรือเครื่องบินนั่นสิไหมเขาไม่ให้ไม่ให้ผ่านแดนวางสีซะแต่ละรัฐนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีรัฐไหนที่ห้ามอะไรบ้างเดี๋ยวจะหาข้อมูลมาฝาก เพื่อนเพื่อน แต่แต่ว่าโดยเราเดินเดินทางโดยเครื่องบินเราก็ไม่ได้พกพาอาหารอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเดินทางด้วยรถนะ ขับรถไปเองหรือว่ารถไฟเองแต่คนที่นี่เขาจะรู้รู้รู้กฎหมายเบื้องต้นไหมคะทำอะไรบ้างทำอะไรไม่ได้บ้างสิไหมเขาจะรู้เขาจะไม่ทำเขาจะไม่เหตุผิดกฎหมายแม้เรื่องเล็กน้อยไหมคะเขาจะไม่ทำ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอยากเล่าคิดพอพอดีภาษาเดียวสิลืม อัน คลิปที่แล้วเคยพูดเรื่องอัน พอไงเราขับรถ อ่าตอนมาแรกๆเนาะ พากันไปเที่ยว อ่าเจวิตเบย์มันจะห่างจากนี่ขับรถไปก็ประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีเองสิไหมคะ มานี่ ขาไปฉันขับ ตอนมาปีแรกเนาะปีหนึ่งเก้าสองศูนย์หนึ่งเก้า บัดนี้ขากลับ เพิ่ <clears throat> นขับ ขับมาหอดเลยไข่เอามาใกล้จะถึงบ้านแล้ว พี่น้อง แล้วเมื่อย เมื่อยบ่ไหวก็คือเราก็จอดจอดไม่ไม่ใช่ว่านึกจะจอดจอดได้เลย ถนนที่นี่ตามไหล่ทางไม่สามารถจอดรถได้ แต่เขาสิมีพื้นที่ให้เฮาจอด จะมีอ่าเขาจะทำเป็นเวิ้งเข้าไป คือบ่แม่นแค่ไหล่ทางนะพี่น้องเฮ็ดเวิ้งเข้าไปก็คือคุณสามารถเข้าไปจอดรถได้ปลอดภัย ก็คือกรณีฉุกเฉิน เขาจะมีเครื่องหมายโทรศัพท์ แล้วก็มีป้าย emergency จังซี่เนาะ มองมองหันละเฮาจอดจอด บ่แม่นว่าจอดแบบยาวนานเด้ จอดกรณีฉุกเฉินก็คือแบบเหมือนแบบบางทีเรามีเหตุต้องใช้โทรศัพท์เสียเพราะที่นี่เวลาขับรถเขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์ แล้วก็สองคือจังกรณีพะยงเสร็จแล้วเมื่อยแล้วบ่ไหวจังซี่ ก็คือ เราก็ไปจอดเปลี่ยนให้ฉันเป็นคนขับ ต่อไป อีกอย่างหนึ่งบัดนี้ ที่นี่นะคะ ปั๊มน้ำมันน่ะบ่ได้มีหลายคือบ้านเฮา บ้านเฮานี่เสิร์ฟความสะดวกสบายสุสิ่งสุอย่างปั๊มน้ำมันก็มีหลาย ปั๊มน้ำมันแถมเป็นแหล่งช้อปปิ้งนำมีร้านค้ามีหยังสินะอยู่นี่ก็มี ปั๊มน้ำมันจะอยู่ห่าง ส่วนมากก็สิอยู่ในเมือง อย่าง ตอน สามปีที่แล้วเราไปเราไปเที่ยวแคนเบอร์ราเมืองหลวงของออสเตรเลีย ฉันเป็นคนขับรถ ขับรถข้ามเขาเลย ใช้เวลาขับรถสามชั่วโมง ในสามชั่วโมงน่ะ มีปั๊มน้ำมันแค่ หนึ่งปั๊มหรือสองปั๊มนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด ปั๊มเดียวนี่แหละพี่น้อง ขับรถข้ามเขาไป สักพักหนึ่งไปเจอปั๊มน้ำมัน ในปั๊มน้ำมันปั๊มนั้นน่ะ ก็จะเป็นปั๊มใหญ่ ก็จะมี ร้านแมคโดนัลล์ขาย คนก็จะเยอะมาก เพราะว่า มันเป็นมันเป็นเส้นทาง ไฮเวย์เป็นทางมอเตอร์เวย์เนาะพี่น้อง ทางไปแคนเบอร์ราเนี่ยจากจาก เรียกว่าเราเริ่มต้นที่ เชลฮาร์เบอร์เนาะขับรถข้ามเขาไป ปั๊มใหญ่ ขายดีดีแมคโดนัลล์ ก็คือ เจ้าสิโทษเด้อค่ะ เจ้าสิขี่สิเหี่ยวเจ้าก็ต้องจัดการให้มันเรียบร้อย ตอนเห็นปั๊มน้ำมันน่ะ ก็คือคนที่นี่เขาจะรู้เลย คุณก็ต้องเตรียมความพร้อมทุกอย่าง น้ำมันก็ต้องเต็มถังเช็คสภาพรถ แล้วตัวเราเองเนี่ย จะปวดขี้ปวดเยี่ยวกลางทางทำไม่ได้สินะ แล้วก่อนจะเข้าก่อนจะเข้าแคนเบอร์ราก็จะมี อ่าที่พักรถ ข้างทะเลสาบอีหยังนี่แหละพี่น้อง คือก่อนสิเข้าเฮาเมื่อยแม่นบ่ขับรถมาเมื่อยสามชั่วโมงนี่ก็พักพักหม้องหันซะก่อนจังซี่นะจั่งเข้าในเมืองแต่ว่าอ่ารถพ่อใหญ่เลาก็ให้จอดหม้องหม้องพักรถก่อนสิเข้าแคนเบอร์ราเพราะว่าเลาว่าอ่ากฎจราจรกับถนนน่ะ มันบ่คือกันกับเมืองเมืองที่เฮาอยู่เจ้าสิงงพะนะว่า เลาสิเป็นคนขับเข้าไป ขับเข้าไปก็ประมาณบ่สองสามกิโลนี่ล่ะห่างจากหม้องพักรถนะ แต่ว่าตาขนาดเขาเป็นคนประเทศออสเตรเลีย เขาเดินทางไปแบบไม่รู้เท่าไหร่แล้วสิเนาะบางทีเรายังงงไหมค่ะ ถนนกับป้ายจราจรเนี่ยแต่ว่าข้อดีก็คือ มันเป็นภาษาของเขา แต่ว่าจังเฮาเสียพี่น้องมันต้องได้แปลแหมแต่บัดนั้นแล้วยังงงข่อยสิไปข่อยไปหม้องนี้ได้อยู่เด้เนาะพะนะพี่น้องปานนั้นเด้อค่ะ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นธรรมดา อยู่ที่นี่แบบว่า ก็ศึกษาแล้วศึกษาอีก ยิ่งเราขับรถเนาะมันผิดไม่ได้ ตอนตอนนั้นเนาะพ่อใหญ่เราสิแบบว่า เราสิกังวลไหมคะเราว่า ถ้าเจ้าเฮ็ดผิดกฎจราจรเนี่ยเขามีสิทธิ์ปฏิเสธไม่ให้คุณ คือไปคือไปสอบสอบใบขับขี่เขาบ่ให้ผ่านจังซี่ไหมคะก่อนก่อนที่เราจะไปสอบใบขับขี่นะสมมุติว่าสมัยก่อนยังใช้ใบขับขี่ไทยได้ ก่อนที่เราจะสอบใบขับขี่ของที่นี่ใช้ได้สามเดือนสามเดือนนี่แหละพี่น้องมานี่อ่าพ่อใหญ่เล่าสิว่า ถ้าเจ้าเฮ็ดผิดกฎจราจร เวลาไปสอบใบขับขี่เนี่ยเขาเช็คได้อยู่แล้วจังซี่นะเขามีสิทธิ์ปฏิเสธไม่ให้คุณถือใบขับขี่ออสเตรเลียได้นะยังสินะก็เลยพากันระวังระวังอีหยังก็ตาม จะไม่ทำผิดเพราะเนี่ยนี่เราสิต้องแบบเปิดข้อกฎหมายไหม <laughs> พี่น้อง แต่ว่าในเรื่องพื้นฐาน การใช้ชีวิตการยังเสียข้อกฎหมายยังเสียเขาสิต้องรู้อยู่แล้วสินะถ้าเขาบ่รู้เขาก็หาข้อมูลเพิ่มใน Google นี่แหละในในเว็บไซต์ในอีหยังของของรัฐบาลนี่แหละเขาสิไปเช็คเบิ่งว่าอันนี้เฮ็ดได้บ่อันนั้นเฮ็ดได้บ่จังซี่นะคะพี่น้องคะการใช้ชีวิตอยู่นี่ มันเลยมีความปลอดภัยสูง การขับขี่บนท้องถนนมีความปลอดภัยสูงมาก เดี๋ยวคลิปหน้าสิสิมีแนวมาเว้าขยายความอีกว่าความปลอดภัยสูง ในการขับรถ ในการใช้รถใช้ถนนของประเทศออสเตรเลีย มันเป็นแบบใดมันจะมีความปลอดภัยสูงคักพี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ